เทคนิคเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณให้ดีขึ้นทันที ปัญหาหลักๆนะคะของหลายๆคนในชีวิตคู่ของคุณนะคะที่ความสัมพันธ์ละหองละแหงแล้วก็ความสัมพันธ์ยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างของคุณที่มีความคิดลบมากๆเนี่ยนะคะวันนี้หน่อยจะมีเทคนิคดีๆให้คุณเนี่ยนะคะได้เปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นทันทีเลยนั่นก็คือการชื่นชมยินดีค่ะวันนี้นะคะหน่อยมั่นใจเลยว่าหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะคู่ชีวิตที่เป็นคนไทยเนี่ยนะคะส่วนมากนะคะ เราจะชอบนะคะบ่นนะคะเพื่อที่จะให้คนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยเขาเปลี่ยนใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะการบ่นบางคนบอกว่าบ่นเพราะรักบ่นเพราะว่าอยากจะให้เขาดีขึ้นแต่จริงๆแล้วนะคะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงนะคะวันนี้หน่อยมีเทคนิคนะคะจากรอนนาเบิร์นนะคะซึ่งเป็นหนังสือ The Magic นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะรอนนาเบิร์นเนี่ยเขาเป็นเจ้าแม่กฎแรงดึงดูดเลยนะคะแล้วก็เขาก็แนะนำมาดีมากว่าคนที่ อยากจะให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นถึงแม้ว่าตอนเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณมันจะแบบ ความสัมพันธ์จะระหองระแหงมากก็ตามนะคะอยากจะให้คุณเนี่ยนะคะชื่นชมยินดีนะคะในสิ่งที่คุณชื่นชอบเกี่ยวกับคนคนนั้นแม้ว่าวันเนี้ยนะคะคุณจะมีสิ่งที่ไม่ชอบเยอะมากแต่มีเพียงแค่สิ่งเดียว ที่เป็นสิ่งที่คุณชอบแม้มีเพียงข้อเดียวนะคะ ให้ชื่นชมสิ่งสิ่งนั้นเริ่มไปเลยนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะคะที่คนคนนึงเนี่ยนะคะเขาจะไม่อยากเปลี่ยนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเมื่อใดเราบอกว่าคนคนเนี้ยต้องเปลี่ยนนะคะมันเท่ากับว่าเรากำลังบอกว่าตัวเราเนี่ยนะคะดีกว่าเขานะคะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่ ไม่ชอบนะคะให้ให้ใครมารู้สึกว่ามาบอกเขาว่าคนฉันเนี่ยไม่ดีแต่เธอน่ะดีอะไรประมาณนี้นะคะเขาจะมีกำแพงขึ้นทันที แต่นะคะคุณสามารถที่จะเปลี่ยนเขาได้นั่นก็คือการที่คุณนะคะ เปลี่ยนตัวเองก่อนนั่นแหละเพราะว่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะจะเปลี่ยนตัวเองได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะมันต้องมี inspire อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอยากจะเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะนั่นก็คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดก็คือการที่คนข้างๆของเขาเนี่ยนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจนทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเปลี่ยนตามนะคะนั่นก็คือการที่คุณกลายเป็นแสงสว่างนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ฝึกมองข้อดีของคนอื่นนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นคู่ชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ รับรองว่านะคะเขาจะอยากเปลี่ยนเองของเขาอัตโนมัตินะคะถึงแม้วันนี้เขาจะยังไม่ได้ดีเท่ากับสิ่งที่คุณต้องการนะคะอยากให้เขาเป็นใช่ไหมคะแต่เขาจะพยายามอัพตัวเองนะคะไปเป็นแบบที่ คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะแต่วันนี้ขอให้คุณเชื่อใจนะคะแล้วก็หัดมองข้อดีนะคะหัดมองในสิ่งที่ คุณอยากจะได้นะคะโฟกัสแล้วก็ชื่นชมยินดีในสิ่งที่เขาเป็นนะคะมั่นใจเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นแน่นอนนะคะเพราะสุดท้ายแล้วนะคะการที่ใครคนหนึ่งนะคะจะเปลี่ยนเพื่อเราเนี่ยนะคะมันต้องมาจาก inspire ของเขาด้วยนะคะและสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คืออะไรคะเราเป็นผู้นำก่อนนะคะนำในเชิงคำพูดนะคะชื่นชมยินดีเขาและอันที่สองก็คือเริ่มจากตัวเราค่ะวันนี้เราเปลี่ยนนะคะอิทธิพลของเรานะคะจะเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นได้เปลี่ยนตามเราด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะเปลี่ยนนะคะความสัมพันธ์ดีขึ้นถาวรเลยนะคะหน่อยมีเคล็ดลับดีๆนะคะทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือมีมีคอร์สเรียนนะคะสามสิบเจ็ดเคล็ดลับชีวิตคู่ยิ่งอยู่ยิ่งรักนะคะมีเคล็ดลับดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะให้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะแล้วก็ใครที่สนใจนะคะวันนี้นะคะหน่อยให้ราคาพิเศษนะคะจากปกตินะคะเป็นคอร์สออนไลน์นะคะปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะตอนนี้ราคา Early Bird นะคะซึ่งเป็นคอร์สที่หน่อยกำลังทำขึ้นมานะคะยังทำไม่เสร็จนะคะสำหรับให้ให้ราคาพิเศษสำหรับใครที่สนใจตอนนี้เลยนะคะลงก่อนนะคะก่อนที่หน่อยจะทำเสร็จแล้วก็เป็นคอร์สเต็มนะคะก็ให้ราคาที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะราคาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับ กฎสัจธรรมชีวิตคู่นะคะมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดกฎนะคะที่คุณเองอาจจะไม่รู้นะคะถ้าเกิดคุณรู้แล้วเนี่ยนะคะรับรองว่าความสัมพันธ์ของคุณเปลี่ยนไปแน่นอนสำหรับใครที่สนใจนะคะก็แคปหน้าจอนี้นะคะแล้วก็ inbox นะคะขอราคาพิเศษนี้นะคะได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ